สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณนะคะ เข้าสู่ช่องของยูมิอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาในหัวข้อเนาะสำหรับคนที่ อยากทราบโอกาสเนาะในการที่เราจะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศเนาะแล้วก็ช่วงนี้ในยุคสมัยนี้เนาะก็อาจจะแตกต่างจากเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งการไปทำงานที่ต่างประเทศหรือว่าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆที่ต่างประเทศนี่มันค่อนข้างที่จะยากเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวลองถามพี่ไพ่ให้คุณละกันเนาะว่าคุณมีโอกาสที่จะไปทำงานต่างประเทศไหมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือกกองไพ่นะยังไม่ขอบคุณขอบคุณคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ บอกว่าตรงค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ถ้าพลังงานตรงเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องดูส่วนตัวเลยนะ ก็สามารถที่จะแชร์คลิปของยูมินะไปให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็เข้ามาเล่น Pick a Card กันได้นะ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นคลิปรวมนะคะ ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วอาจจะไม่ตรงเลยนะ ก็โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคอมเมนต์นี้ก็ทำให้มีมีกำลังใจทำคลิปออกมาให้พวกคุณนะคะ รับพลังงานดีๆจากพี่ไพ่เนาะเราจะไปเลือกกองไพ่กันนะคะ เลือกกองไพ่กันยังไม่มีกองไพ่ให้สามกองนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ กองที่สองแล้วก็กองที่สามค่ะ หลับตาทำสมาธินะคะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆลืมตานะคะ แล้วคุณก็เลือกหน้าไพ่ที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะ จากนั้นเราไปรับฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ กองนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าคุณชาวกองหนึ่งนะ จะมีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศไหมนะคะ ก่อนอื่นโยมิขอเช็ค energy ของคุณก่อนนะคะ ว่าใช่ตัวตนของคุณช่วงนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าฟังแล้วพลังงานตรงให้ฟังต่อนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ค่อยตรงเนี่ยให้คุณลองไปเลือกกองอื่นดูนะ กองนี้อาจจะยังไม่ใช่กองของคุณนะคะ พี่ไพ่คะชาวกองหนึ่งช่วงนี้ energy เป็นอย่างไรบ้างคะ วู Ace of Wands นะคะ มีอะไรอีกคะผม วู The Wheel of Fortune นะคะ Seven of Swords นะไพ่เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็มี Five of Swords นะไพ่ดาบขึ้น โอเคค่ะสำหรับคุณที่เข้ามาเลือกเอ่อกองที่หนึ่งเนาะคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะธาตุลมได้แก่ชาวเมถุนตุลกุมนะคะ เกิดในเดือนเอ่อมิถุนายนนะคะ ตุลาคมแล้วก็กุมภาพันธ์เนาะเข้ามา เลือกไพ่กองที่หนึ่งหรือว่าบางทีคุณอาจจะเกิดวันที่เจ็ดนะคะ หรือว่าเกิดวันที่ห้านะคะ เข้ามาเลือกไพ่กองนี้เนาะมีความเป็นไปได้เนาะยูมิมองว่าช่วงนี้เหมือนคุณ เอ่อถ้าทำงานประจำเนาะก็อาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าต้องแบบว่าสู้กับคนในที่ทำงานนะคะแล้วก็อีกพลังงานหนึ่งที่ยูมิบอกว่าคุณน่าจะเหนื่อยนะคะช่วงนี้เพราะว่าดูเหมือนคุณต้องเอ่อรับผิดชอบแล้วก็ทำงานอยู่คนเดียวนะคะคุณดูหน้าไพ่นะผู้ชายคนนี้นะมันมีดาบอยู่เจ็ดเล่มนะเขาเขาเหาะแบกไว้ห้าเล่มนะยังมีอีกสองเล่มที่เขายังเขายังมองไปเขายังห่วงเขายังอยากที่จะแบบ เอามันมาถือไว้นะคะก็คือดูเหมือนยูมิมองว่าช่วงนี้คุณรับผิดชอบหน้าที่หลายอย่างมากเลยนะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณคุณเหนื่อยนะคุณเหนื่อยทั้งเหนื่อยกับคนแล้วก็เหนื่อยกับงานนะคะแล้วก็ในอีกพลังงานหนึ่งเนาะยูมิมองเห็น เอ่อบางท่านอาจจะเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะอาจจะเพิ่งเข้าไปทำงานที่บริษัทนี้บางท่านอาจจะเพิ่งเข้าไปได้แบบอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งนะคะแล้วทีนี้คุณก็มาเจอคลิปนี้นะของยูมินะเหมือนคุณเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่แล้วพอคุณเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหมิน่าล่ะคนเก่าถึงลาออกมิน่าล่ะเขาถึงรับคนใหม่เข้ามามิน่าล่ะเขาถึงรับคุณเข้ามานะเพราะว่า เนี่ยค่ะ ในออฟฟิศในที่ทำงานคุณค่อนข้างจะวุ่นวายเนาะแล้วก็งานรับงานหลายอย่างเนี่ยเขาเหมือนมาโยนให้คุณคนเดียวแต่ว่าในอีก energy หนึ่งยูมิมองเห็นว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบนะคะคือเขาให้ทำอะไรก็ทำนะคะก็เอามาบางทีมันไม่ใช่หน้าที่ตัวเองก็เอามาทำนะคะมีความเป็นไปได้เนาะมีความเป็นไปได้แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะสำหรับชาวกองหนึ่งนะเห็น The Wheel ขึ้นเนี่ยยูมิ ใจชื้นเลยดีใจกับคุณนะเหมือนแบบว่าโอเคสถานการณ์ต่างๆต่อไปนี้ค่ะเดี๋ยวมันจะคลี่คลายเนาะมันจะคลี่คลายเนาะโอเค อ่า energy ตรงกับคุณไหมคะถ้าตรงฟังต่อนะ เดี๋ยวเรามาถึงคำถามสำคัญกันนะเดี๋ยวเรามาถามนางฟ้ากันนะคะนางฟ้าคะชาวกองที่หนึ่งอะค่ะมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศไหมคะ ชาวกองหนึ่งมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศไหมคะ unlikely นะ unlikely นะดูเหมือนว่าเอ่อจะไม่น่าเป็นไปได้นะคะไม่น่าเป็นไปได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่า พี่ไพ่ทาโร่เนี่ยค่ะมีอะไรนะมีอะไรที่จะสื่อสาร มีอะไรมี message อะไรที่จะบอกกับชาวกองหนึ่งนะคะ Six of Swords นะ หกถ้วย Justice นะคะ Four of Pentacles นะคะ อ่ะโอเคสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะยูมิมองว่า ถามว่ามีโอกาสจะไปไปทำงานต่างประเทศไหมนะนางฟ้าบอกว่าดูเหมือนจะไม่น่าเป็นไปได้นะคะเพราะว่ายูมิมองว่า เอ่ออย่างที่บอกเนาะตัวตน energy ของคนช่วงนี้ค่ะของคุณชาวกองหนึ่งคุณอาจจะเพิ่งไปเริ่มงานที่ใหม่เนาะแล้วพอเข้าไปแล้วที่ที่บริษัทเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะช่วงนี้คุณก็เลยดูแบบอึดอัดรับผิดชอบงานเยอะนะคะแล้วก็ต้องสู้กับคนที่อยู่ข้างในในที่ทำงานนั้นนะคะเป็นไปได้ว่าหลังจากนี้เนี่ยค่ะ เอ่อคุณอาจจะ ได้รับการติดต่อนะการติดต่อจาก คนเก่าๆนะคนเก่าๆในนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่านะคะเจ้านายเก่าหรือว่า เอ่อเพื่อนที่มหาลัยนะเพื่อนที่มหาลัยนะเขาอาจจะส่งข่าวข่าวคุณมาว่าเออที่นี่ที่นี่รับสมัคร เอ่อแล้วก็ยูมิมองเห็นความเป็นไปได้ชาวกองหนึ่งอาจจะมีความเป็นได้ว่าอาจอยากจะสอบพวกแบบราชการหรือเปล่านะคะราชการหรือเปล่าหรือบางท่านเนี่ยอาจจะเอ่อ จบจบนิติศาสตร์นะทำงานด้านเกี่ยวกับความยุติธรรมทหารตำรวจนะคะอัยการนะคะเอ่อมีใครจะสอบข้าราชการไหมจะสอบเป็นพนักงานข้าราชการเป็นราชการนะคะเอ่อก็ถ้าพลังงานตรงคอมเมนต์บอกยูมิหน่อยนะเอ่อมันมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะได้ข่าวพวกประมาณนี้ค่ะสอบราชการเนาะเอ่อจากคนเก่าๆของคุณนะคะติดต่อมาแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าอย่างที่ยูมิบอกนะ เออเดี๋ยวโชคชะตามันจะหมุนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะการที่คุณอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศนะมีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้ออกจากออฟฟิศแห่งนี้นะคะที่ที่คุณเพิ่งไปทำเข้าไปทำงานใหม่หรือว่าที่ที่คุณทำงานอยู่แล้วแล้วมันรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยโอเคนะยูมิมองว่าคุณอาจจะได้ออกจากที่นี่นะคะ ออกจากที่นี่เป็นเพราะว่ามีคนเอ่อบอกข่าวแนะนำหยิบยื่นโอกาสให้ว่าเออที่ที่เอ่อ สำนักงานแห่งนี้ที่กระทรวงนี้เขาเปิดรับสมัครเปิดสอบนะรับคนเข้าไปทำงานนะคุณอาจจะ ได้โอกาสตรงนี้ได้รับข่าวตรงนี้นะคะแล้วถามว่ามีเกณฑ์สอบติดไหมนะคะมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์สอบติดเนาะแล้วก็งานงานนี้ค่ะมันค่อนข้างที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเก็บเงินได้นะคะเก็บเงินได้เนาะแล้วก็ มีเงินนะคะมีเงินเนาะถ้าเรารู้จักที่จะ ประหยัดอดออมแล้วก็บริหารจัดการนั่นเองนะคะนางฟ้ามองว่าสำหรับชาวกองหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะโชคชะตาจะหมุนไปให้คุณนะคะ ได้เจอ อีกเอ่ออีกอีกโอกาสดีๆอีกอย่างหนึ่งนะคะการเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่ใช่โอ้โห the best ที่สุดของทุกงานทุก job บนโลกนี้เนี่ยเพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยก็ มีความสามารถแล้วก็เหมาะสมกับงานแต่ละงานไม่เหมือนกันนะคะ ตัวคุณเนี่ยพลังงานชาวกองหนึ่งเนี่ยโยมิมองว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ว่าอาจจะเอ่อถ้ามีแผนสอบราชการอยู่นะคะ ก็มีแผนตอนนี้ทำงานเอกชนอยู่เนาะถ้ามีแผนอยากจะสอบข้าราชการอยากเป็นข้าราชการนะคะโยมิมองว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะที่จะสอบได้นั่นเองนะคะ ก็คอยติดตามข่าวสารนะจากคนเก่าๆดูนะคะ อย่างที่มีแนะนำเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกองที่หนึ่งนะคะ ถ้าพลังงานตรงฝากคอมเมนต์นะคะ กดไลค์แชร์ต่อไปเพื่อนๆเข้ามาเล่น Pick a card ด้วยนะสำหรับคลิปนี้มีมีเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณนะคะสำหรับชาวกองที่สองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าชาวกองสองคุณมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศไหมนะคะ โอเคก่อนอื่นยูมี่ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่ากองนี้ค่ะ ใช่กองของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้า energy ตรงพลังงานตรงให้ฟังต่อนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ตรงคุณลองไปเลือกกองอื่นดูนะ กองนี้อาจจะไม่ใช่กองของคุณนะคะ พี่ไพ่คะ energy ชาวกองสองช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะโอ้ Ace of Wands นะคะแปดไม้เท้า Ace of Cups นะหนึ่งถ้วยวู้มีอะไรอีกคะ Nine of Swords นะอ๋อ King ค่ะ King of Swords ราชาดาบนะคะ แล้วก็มี ว้าว The Magicians โอ้โห คุณเป็นคนเก่งนะเนี่ยสำหรับชาวกองที่สองอะค่ะยูมิมองว่าตัวคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะธาตุลมนะคะ เข้ามาเลือกกองนี้ได้แก่ชาวเมถุนตุลกุมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะเข้ามาเลือกไพ่กองที่สองถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะยูมิมองว่า บางท่านนะคะเพิ่งเพิ่งจะได้มีการเดินทางเร็วๆนี้นะคะโดยเฉพาะการเดินทางทางอากาศนะคะอาจจะมีการจะต้องไปติดต่องานนะคะแล้วก็อีกในแง่มุมนึงเนี่ยคุณอาจจะได้รับการติดต่อมาจากลูกค้าหรือว่าบริษัทที่คุณไปทำงานด้วยผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะอาจจะเป็นอีเมลนะคะมีความเป็นไปได้นะ เพราะเห็นเป็นพลังงานของแปดไม้เท้าขึ้นเกี่ยวกับการสื่อสารแล้วก็ออนไลน์แล้วก็ในบางท่านนะคะ อาจจะเพิ่งได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะงานใหม่แล้วก็เป็นงานที่ชอบงานที่ถูกใจด้วยนะคะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย ในในในมุมมองของด้านความรักยูมิมองว่าคุณอาจจะเพิ่งตกลงปรงใจคบกับใครสักคนหนึ่งนะคะเป็นแฟนหรือเปล่านะเห็นเป็นพลังงานของ Ace of Cups ขึ้นค่ะก็ยินดีด้วยนะสำหรับใครที่แบบโสดอยู่แล้วก็แบบอุ๊ยในที่สุดก็มีคนรู้ใจสักทีเนี่ยเพิ่งอาจจะเปิดตัวคบกันนะคะเพื่อนๆอาจจะเพิ่งรู้ครอบครัวอาจจะเพิ่งรู้นะคะอาจจะเพิ่งตกลงปรงใจกับใครสักคนหนึ่งนั่นเองนะโอ้ยินดีด้วยนะคะแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกนะตัวคุณเป็นคนเก่งนะชาวกองที่สองค่ะคุณมีพลังงานของ The Magicians ขึ้นนะคะคุณเป็นคนที่มี ทักษะการสื่อสารสูงนะคะ ในที่นี้หมายถึงทั้งการพูดแล้วก็การเขียนนะ ถ้าคุณไม่ใช่คนพูดเก่ง คุณก็ต้องเป็นคนที่เขียนเก่ง สามารถเขียนคอนเทนต์ เขียนบรรยายอะไรต่างๆ ให้คนสามารถที่จะแบบเชิญชวนคนเข้ามาดึงดูดเข้ามาหาคุณได้นะคะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดเก่งนะ นึกถึงในบริษัทเขาจะต้องมีแบบ เอ็ม ซี สักคนหนึ่งที่ต้องมันเป็นพิธีกร เป็นคนที่จะต้องแบบถือไมค์แล้วก็พูดนะคะ ยูมิมองเห็น energy นี้ในตัวคุณนะ แล้วก็ขึ้นมากับแปดไม้เท้าด้วยเนี่ยดูเป็นคนที่ สื่อสารเก่งพูดเก่งเจรจาเก่งนั่นเองนะคะ อืม แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย พลังงานคิงดาบขึ้นมาดูตัวคุณน่ะก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบใช้วุฒิภาวะในการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ขึ้นมาทีเดียวนะอะอย่างเช่นถ้าคุณ plan อย่างเช่นในหัวข้อนี้นะ คุณ plan ที่จะแบบเอ้ยอยากทราบว่าตัวเองมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศไหมอ่ะคุณก็ต้องคิดแล้วว่า เอ๊ะแบบเออถ้าฉันย้ายไปจะเป็นยังไง ถ้าฉันอยู่ไทยต่อจะเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องแบบว่าค่อนข้างที่จะใช้วิจารณญาณแล้วก็ ในการตัดสินใจอยู่ มากเลยทีเดียวนะ เพราะขึ้นเป็นถึงพลังงานคิงแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเข้ากับ หัวข้อของเราเลยนะคะว่าถามนางฟ้ากันเนาะยูมีใช้เป็นไพ่ Oracle Angel Answer นะ ถามนางฟ้าเลยนะคะว่านางฟ้าคะชาวกองสองมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศไหมคะ No นะคะ No อ่ะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะว่า พี่ไพ่ทาโร่นะคะมีมีอะไรนะที่เมสเซจอะไรนะคะที่จะบอกกับชาวกองที่สองนะคะ Six of Swords นะ King of Wands อืม Queen of Cups โอ้พลังงาน King Queen ขึ้นเยอะมาก The Moon นะคะ The Moon นะ สำหรับชาวกองที่สองนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีโอกาสนะ ได้เดินทางไปที่ต่างประเทศเนาะ ตามตามหน้าไพ่ของนางฟ้านะคะ ยูมิมองว่าตัวคุณมีพลังงานของความเป็น King Queen นะคะ แล้วก็อย่างที่ยูมิบอกเนาะ คุณอาจจะเพิ่งได้รับ offer นะ offer งานใหม่นะคะ offer งานใหม่ได้เริ่มต้นงานใหม่ แล้วงานที่ว่าเนี่ยเป็นงานที่คุณถูกใจด้วยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าอ่าพี่ไพ่อาจจะแนะนำให้คุณนะคะอยู่ไทยต่อก่อน หรือว่าทำงานงานนี้อยู่ก่อน เพราะยูมิดูตัวตนพลังงานหน้าไพ่คุณ คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกับงานนี้นะ แล้วตัวคุณก็เป็นคนเก่งด้วยนะคะ เป็นที่ต้องการนะของแบบของบริษัทของผู้คนที่อยู่ที่นี่อะค่ะ พี่ไพ่ก็เลยอาจจะแนะนำว่าให้คุณ ทำงานที่ไทยไปก่อนนะคะ เก็บประสบการณ์นะให้ให้ขึ้นไปถึงพลังงานของ King of Wands นะ King of Wands ก็เป็นพลังงานของคนที่กระตือรือร้น แล้วก็ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็ Queen of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ มี มีมี empathy นะคะ มีมีจิตใจที่แบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ แล้วก็มองอีกอีกแง่แง่มุมหนึ่งอะค่ะ Queen of Queen of Cup เนี่ยเขาก็มีพลังงานของความคิดจินตนาการนะคะ ความคิดสร้างสรรค์เนาะ แล้วดูตัวคุณนะคะ ก็เป็น The Magician อยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะเสกสรรปั้นงานต่างๆนะคะ ขึ้นขึ้นมาได้เนาะ แล้วก็ถ้าคุณได้ไป ต่างประเทศ ในช่วงนี้ค่ะยูมิมองว่าคุณอาจจะเกิดเป็นเป็นภาวะซึมเศร้าก็ได้นะเอ่อยูมิก็เลยเอ่อไพ่ไพ่ก็เลยแนะนำว่าขึ้นมาว่าแบบเออคุณอาจจะยังแบบยังไม่ต้องไปต่างประเทศตอนนี้นะคะ ให้คุณอยู่ enjoy กับงานที่คุณเพิ่งได้มาใหม่ หรืองานที่คุณ มีความสุขกับมันนะคะ ได้ทำแล้วมีความสุขงานที่ชอบงานที่ใช่อยู่ที่เมืองไทยก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็เก็บประสบการณ์เนาะแล้วก็มาดูกันค่ะว่าในภายภาคหน้าหรือว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสเนาะมีโอกาสเนาะได้ ยกย้ายนะคะ ได้ยกย้ายได้ move นะคะ ได้ move ออกจากงานเดิมๆที่เคยทำ routine เดิมๆที่เคยทำนั่นเองนะสำหรับชาวกองที่สองยูมิมองว่าสำหรับ energy ของชาวกองสองเนี่ยตัวคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ จาก สถานการณ์ปัจจุบันเนาะคุณอาจจะเพิ่งแบบได้งานใหม่ที่แบบถูกใจนะคะ ได้ถูกใจหรือว่าเพิ่งได้รับอีเมล offer งานใหม่นะที่แบบ ที่มันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ตรงกับความสามารถของคุณนะคะ ก็ให้คุณ enjoy กับงานปัจจุบันของคุณไปก่อนเนาะแล้วก็ในส่วนของอนาคตเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะสำหรับชาวกองที่สองนะคะ แต่ว่าวิมิชื่นชมคุณนะ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนเก่งนะ แล้วก็อิจฉาด้วยนะ เพราะว่าคุณได้ทำงานที่คุณชอบงานที่ถูกใจงานที่ตรงกับความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ ก็ขอให้คุณ enjoy กับชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังจะไปเริ่มต้นงานใหม่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ถ้าพลังงานตรงกับคุณมีฝากคอมเมนต์นะคะ กดไลค์แล้วก็แชร์ต่อไปให้เพื่อนๆเข้ามาเล่น Pick a deck กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ยูมิไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับคุณนะที่เลือกไพ่กองที่สามกองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าชาวกองสามคุณมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศไหมนะคะ โอเค ก่อนอื่นมีขอเช็ค energy ของคุณก่อนนะคะว่าใช่ตัวตนของคุณช่วงนี้หรือเปล่านะ ถ้าตรงฟังต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงคุณลองไปเลือกกองอื่นดูนะ กองนี้อาจจะไม่ใช่กองของคุณนะคะ Energy ชาวกองสามช่วงนี้นะคะ The Tower โอ้ Ace of Cups นะคะ มีอะไรอีก วู้ Ace of Wands Energy ดีเลยนะคะ ชาวกองที่สามนะ ทาดา Queen of Cups นะ อืม อ่าสำหรับ Energy ของชาวกองที่สามนะคะยูมิมองว่าในบางท่านนะคะ คุณอาจจะเกิดเหตุการณ์เอ่ออะไรสักอย่างปุบปับฉับพลันขึ้นมานะ ถ้ามองในเรื่องของการงานเนาะคลิปนี้เราพูดถึงเรื่องของการงานเนาะคุณอาจจะเอ่อต้องบริษัทอาจจะปิดตัวลงนะ คุณก็อาจจะต้องออกมาจากที่บริษัทนี้นะคะ มีการปิดตัวลง ปิดตัวกระทันหันของกิจการงานบริษัทคุณต้องออกมากระทันหันเนาะหรือว่าคุณอาจจะต้องแบบยอมจำใจนะคะ ออกมาจาก ที่นี่นะคะ ออกมาจากที่นี่เนาะเห็นเป็นพลังงานของ The Tower ขึ้นนะ แต่ว่าที่มิบอกว่า Energy ดีทีเดียว เพราะว่าไพ่สามใบที่ขึ้นมาประกบกันเนี่ยค่ะ บางท่านเนาะเอ่อสามารถที่จะหางานใหม่ได้แล้วนะคะแล้วก็เป็นการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีที่ถูกใจบางท่านทำงานเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะ บางท่านอ่าทำงานเป็นแบบเกี่ยวกับบาร์รีสอร์ทนะคะ เป็นเกี่ยวกับพวกอาหารเครื่องดื่มเนาะเป็นไปได้นะคะเอ่ออาจจะทำงานโรงแรมนะคะ อาจจะออกที่โรงแรมนี้แล้วก็แบบว่าไปไปได้งานที่โรงแรมใหม่นะคะทำงานเกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มนะคะ เป็นไปได้หรือทำงานเกี่ยวกับแบบร้านอาหาร rooftop bar นะคะ มีความเป็นไปได้เนาะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย คุณมี คุณออกจากงานงานนี้ออกจากที่ทำงานนี้นะคะได้ได้มีโอกาสได้ไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ หรือว่าใครที่ยังหางานไม่ได้เราก็มองหางานอยู่มิมองว่าคุณจะได้งานนะ คุณจะได้งานนะ เป็นงานที่คุณถูกใจด้วย แล้วก็เอ่อในบางท่านนะคะมันจะจะได้ทำงานที่ตัวเองเอ่อมี passion กับมันนะคะ มี passion กับมันเนาะในการที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไปได้ค่ะ แล้วก็มีพลังงานของ Queen Queen of Cup ขึ้นมานะคะ ในพลังงานของบางท่านยูมิมองว่าคุณอาจจะออกจากที่ทำงานนี้เนาะแล้วแบบอ่าบางท่านอาจจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ ในในหน้าไพ่เป็นพลังงานผู้หญิงเนาะเอ่อตัวคุณที่เป็นผู้หญิงค่ะ ที่เข้ามาดูเอ่อมาเลือกไพ่กองสามยูมิมองว่าเอ่อไหนๆคุณก็ออกจากงานประจำที่เดิมแล้วนะคะอ่าสามีอาจจะอยาก หรือว่าแฟนของคุณนะคะอาจจะอยากให้คุณอยู่บ้านมากกว่านะอยู่บ้านมากกว่านะทำงานที่บ้านแบบดูแล ดูแลครอบครัวนะคะหรือว่าทำงานอยู่กับบ้าน หรือว่ามีกิจการงานที่ต้องทำที่บ้านนะคะ มีความเป็นไปได้นะอาจจะเป็นแบบร้านขายของชำนะคะ หรือว่าเป็นแบบกิจการแบบหอพักนะคะประมาณนี้ก็คือแบบว่า ดูแลหอพักนะคะ ประมาณนี้เป็นเป็นกิจการที่ทำอยู่ที่บ้านนะอ่าตรงนี้เห็นเป็น energy ประมาณนี้นะคะอ่าพลังงานตรงกับคุณไหมคะ แล้วก็เห็นเป็นพลังงานถ้วยถึงสองใบเนาะคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะ เข้ามาเลือกไพ่กองนี้นะ ชาวธาตุน้ำได้แก่คุณที่เกิด ในราศีมีนนะคะ มีนาคมเนาะกรกฎนะคะ แล้วก็พิจิกเดือนพฤศจิกายนนะคะ เข้ามาเลือกไพ่กล่องนี้อ่ะถ้าเดือนเกิดราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะ โอเค เดี๋ยวเรามาถึงคำถามของเราดีกว่านะคะสำหรับหัวข้อ Pick a Pick a deck Pick a deck เลือกกองไพ่เนาะอ่ะถามนางฟ้ากันนะคะ นางฟ้าคะชาวกองสาม มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศไหมคะ อุ้ยคุณ yes yes นะคะอุ้ยดีใจด้วยนะสำหรับชาวกองที่สามค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะเอ่อบางท่านเนาะออกมาจากที่ทำงานเดิมนะคะอ่ะแล้วคุณมี plan อยากที่จะไปทำงานต่างประเทศนะ นางฟ้าบอก yes นะคะ yes นะอ่ะเดี๋ยวเรามาถามกันต่อดีกว่านะ ถามนางฟ้ากันต่อนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปตามงานต่างประเทศอะค่ะนางฟ้าจะมีโอกาสได้ไปเมื่อไหร่คะอ่า ชาวกองสามนะคะถ้ามีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศ อยากทราบว่าจะได้ไปเมื่อไหร่คะ wait wait นะคะรอก่อน รอก่อนนะคะรอก่อนนะ รอก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาถาม พี่ไพ่เพิ่มเติมนะคะ มีอะไรอยากจะ บอกกับชาวกองสาม บ้างคะ Ace of Swords นะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก Message นะคะ Six of Pentacles นะ Nine of Wands นะคะ The Chariot อืม โอเคค่ะสำหรับชาวกองที่สามนะคะ ถามว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศไหมนะคะ นางฟ้าบอก yes นะคะ แล้วก็ถามนางฟ้าว่าแล้วได้ไปเมื่อไหร่คะอ่าเราว่าคนก็ต้องอยากรู้ใช่ไหมว่าถ้าได้ไปจะได้ไปเมื่อไหร่นะนางฟ้าบอกรอไปก่อนอ่าเรามาดูกันว่าทำไมนางฟ้าถึงบอกว่ารอไปก่อนนะคะมิมองว่าจากหน้าไพ่เนี่ย เอ่อถ้าคุณจะไปอะค่ะ ถ้าแพนจะไปจริงๆอ่ะคุณจะต้องใช้การตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะ อย่างที่มิบอกมิเห็น energy ของบางท่านน่ะเพิ่งออกมาจากบริษัทเดิม แล้วก็ได้เริ่มต้นงานที่ชอบงานที่ใช่แล้วด้วยอะค่ะ งานที่มี passion ด้วยเพราะนี้พอเราอยากจะไปต่างประเทศเนี่ยเราก็แบบเอ้ยเราจะทิ้งงานที่ชอบงานที่ใช่ที่ไทยตรงนี้ไปจริงๆหรออ่ะถ้าใครอยากที่จะไปเนี่ยก็คือต้องใช้การตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่า การที่คุณได้ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะ tough สำหรับคุณก็ได้นะ มันอาจจะแบบเหนื่อยเกินไปสำหรับคุณก็ได้นะคะ มันมีความเป็นไปได้เนาะนางฟ้าก็เลยบอกว่าอ่ะให้แนะนำว่าแบบเอองั้นงั้นรอไปก่อนนะคะ รอไปก่อนนะ อาจจะยังแบบไม่ใช่ตอนนี้หรือเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ในอีกนัยยะหนึ่งนะ บางท่านที่ออกมาจากงานนะคะแล้วคุณมี partner คุณมีแฟนนะ แล้วก็พลังงานหน้าไพ่เป็นพลังงาน queen เนาะ เป็นพลังงานผู้หญิงเนาะ บางท่านนะคะสามีหรือว่าแฟนของคุณนะคะเขาอยากจะให้คุณอยากให้คุณน่ะ อยู่ที่บ้านมากกว่าทำงานอยู่ที่บ้านอยู่กับเขามากกว่า เพราะว่าเขาจะเป็นคนเลี้ยงดูแล้วก็เป็นคนเปย์คุณเองอ่าไม่ต้องแบบว่าไปแบบลำบากลำบนทำงานที่ต่างประเทศ เพราะว่าแบบ คนที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า ต้องแบบ ต้องแบบ survive นิดนึงนะคะ ต้องแบบเป็น survivor นิดนึง ต้องพยายามที่จะเอาตัวรอด เอาชีวิตให้ได้แต่ละวันแบบ week นี้ฉันจะแบบหาเงิน ฉันต้องทำกี่ job ถึงจะแบบมีเงินมาจ่ายค่าบ้านประมาณนี้นะคะ บางทีบางที่เนาะอย่างออสเตรเลียเอ่อเห็นเขาบอกว่าจ่ายเงินค่าห้องเป็น week นะคะ ไม่ได้เป็นเดือนเนาะก็วันหนึ่งคนคนวิ่งงานตั้งแต่แบบเช้ายันดึกเลยวิ่งสองงานสามงานต่อวันนะคะ การที่คุณไปเนี่ยมันอาจจะค่อนข้าง tough สำหรับคุณหรือเปล่านะ นางฟ้าบอกว่าคุณคุณมีโอกาสได้ไปนะ แต่ว่าถ้าอยากไปเนี่ยคุณต้องแบบตัดสินใจดีๆนะ อืม นางฟ้าก็เลยไม่ได้แบบว่าเจาะจงมาว่าแบบคุณจะต้องได้ไปเมื่อไหร่นะ ให้คุณรอไปก่อนนะคะ ให้คุณรอไปก่อนนะ บางทีการที่คุณได้ ได้อยู่บ้านนะคะ ทำงานอยู่ที่บ้านดูแลแฟนของคุณอยู่ที่บ้านนะ แล้วก็ให้แฟนของคุณเปย์เนี่ยมันก็มันก็ดีแล้วนะคะ แล้วก็ในบางท่านเนาะมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์นะ แฟนอาจจะเปย์ด้วยรถยนต์คันใหม่นะคะ มีความเป็นไปได้เนาะ ก็คือแบบ ในบางท่านที่เป็นผู้หญิงที่เขามาเลือกกองนี้ค่ะ ถ้าคุณมี ถ้าคุณมี energy ประมาณนี้เนาะ ออกจากงานแล้วแฟนอยากให้อยู่ที่บ้านมากกว่าดูแลเขาทำกับข้าว แล้วก็ดูแลกิจการที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่ tough เท่าไปไปไปต่างประเทศนะคะ ไปไปไปทำงานที่ต่างประเทศเนาะ มีความเป็นไปได้นะคะ นั่นเองเนาะ เพราะว่าคุณจะได้แฟนคุณอาจจะเปย์ด้วยรถคันใหม่นะแบบเออไม่ต้องไปหรอกอะไรเดี๋ยวซื้อรถให้ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณจะได้รับการเปย์จากแฟนของคุณด้วยนะสำหรับชาวกองที่สามนะ ที่แบบมีแฟนหรือว่ามี partner ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้ อืม ก็ energy ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกองที่สาม ถ้าคุณจะตัดสินใจไปเนาะ ถ้าคุณจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเนาะว่าคุณโอเค ฉัน ฉัน ฉันอยากไปหาประสบการณ์ ฉันอยากจะไปฝึกภาษาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากไปเผชิญโลกกว้างเนี่ย คุณอาจจะแบบ เอ่อ ตัดสินใจคุยกับแฟนดีๆนะคะ แล้วก็ใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดเนาะ แล้วก็ใน energy ของบางท่านนะคะ เพิ่งจะออกจากที่เก่าแล้วก็ได้งานที่ชอบ งานที่ใช่ งานที่ถูกใจ งานที่มี passion นะคะ ถ้าคุณจะไปนะคะ ถ้าคุณจะไป คุณมีโอกาสได้ไป แต่คุณก็ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาด เช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกันนะ เพราะว่างานที่คุณ งานที่ชอบงานที่ใช่ที่คุณได้ทำอยู่ตอนนี้ที่ทำมาจากความรักหรือว่าความชอบส่วนตัวเนี่ยมันก็ทำเงินให้คุณได้ดีเหมือนกันนะคุณก็จะได้รับเงินจากลูกค้าเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะถ้าคุณจะ จะออกจากงานตรงนี้งานที่ไทยงานที่ชอบงานที่ใช่ของคุณไปที่ต่างประเทศคุณก็ต้องใช้การตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะให้กับชาวกองที่สามด้วยนะคะก็ประมาณนี้ถ้าพลังงานตรงมีฝากคอมเมนต์นะคะกดไลค์แล้วก็แชร์ต่อไปเพื่อนๆด้วยนะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ยูมิมีเท่านี้นะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย